สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนเนาะครับเนาะ โอ้ย ลมหนาวใกล้สิพัดมาแล้วว่าซั่น ฝนก็ตกนำบ่เซาครับพี่น้อง จะเป็นจั่งใดสองสามมื้อมานี่ ศรีราชาบ่อวินนี่ฝนตกดีเป็นนายครับ นี่ล่ะผักดอกแคครับ บาดนี้บักแตงครับ เมื่อกี้ต้มปลาทูใส่น้ำปลาร้าครับ นี่พริกแดงยัก 10 กว่าหน่วยครับ ข่าแก่ หัวหอมแดงครับ นี่แหละครับ ขั่วใส่กันเลย ต้มปลาทูพักไว้เรียบร้อยแล้ว ขั่วครับ นี่ครับ มีพริก มีข่าแก่ครับ มีหอมแดงนะครับ สามประสานรวมกันครับ มื้อนี้สิตำแจ่ว ตำปลาทู ป่นแห้งปลาทูว่าต่อไปครับพี่น้อง บีครับ นี่ครับ เอาก้างออกก่อนครับเนาะ เฮ็ดเร็วๆครับมื้อนี้ ก็บ่เร็วปานใดละ เร่งสปีดเวลาจักหน่อย ช่วงเอาก้างปลาทูออกครับพี่น้อง คันจ้ำป่นไปคุยป่นไปถืกก้างปลาทู มันก็สิเป็นการเสียอารมณ์ในการกินนี่แหละครับพี่น้อง โอ้ย ก้างปานนี้ก็เนาะ ครับ ก็เอาออกดีๆครับพี่น้อง มื้อนี้ต้มปลาทูป่น แต่ว่ามีสามตัว โอ้ย เนาะครับพี่น้อง หาอยู่หากินครับ นี่พุ้นน่ะ บักแตงล้างไว้เรียบร้อยแล้ว ลวกดอกแคครับบาดนี้ <laughs> ดอกแคขมนิดๆครับ แต่ว่าแซ่บนี่แหละครับเนาะ กินกับป่นนึ่งใส่ปลานี่ครับพุ้นน่ะ นี่ เฮาขั่วนั่นเรียบร้อยแล้วครับ เฮาตำข่าแก่ก่อนเด้อครับเด้อ ขั้นตอนนี้ ขั่วพริกขั่วหอมแดงเรียบร้อยแล้ว เฮาตำข่าแก่ครับ ก็เคิกมาเบิ่งกัน ลวกอันนี้คือเก่าแล้วครับพี่น้อง <laughs> เอา บาดนี้ตำข่าแก่ให้มุ่นก่อนเด้อครับเด้อ คันไปตำพร้อมกันกับพริกเนี่ยมันสิยาก มันสิส่งยากโพด เอาพริกลงครับ ข่าแก่มุ่นแล้วตำพริกบาดนี้พี่น้อง หอมแดงตำลงไปเข้ากันเป็นจั่งซี้ครับบาดนี้ นะ เติมน้ำอีกบาดนี้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังเนาะบาดนี้เจ้า เติมน้ำเฮ็ดหยัง เติมน้ำใส่หม้อจั่งใด คือยังเอาหม้อนึ่งมาค้าง อ๋อ ต้มไข่ โอ้โห ต้มไข่สี่หน่วยกินกับป่นครับ ตามด้วยอุ่นหมกหน่อไม้ใส่หมูครับพี่น้อง ซื้อมาไว้แล้วก็เข้าตู้เย็นไว้ก็มาอุ่นครับ บาดนี้ขั้นตอนนี้ก็เอาปลาทูลงใส่ครกเลยครับ บาดนี้ ที่เอาก้างออกแล้วครับ ใส่ครกเรียบร้อยเลยครับเด้อ ปลาทูสามตัว ตำบาดนี้ครับ นี่ล่ะตำป่นแห้งครับบาดนี้พี่น้อง ก็บ่แห้งปานใดละ เฮ็ดเป็นน้ำอุจุจักหน่อยครับพี่น้อง ตำลงครับ ตำไปก่อน ตำให้มันแหลกๆจักหน่อยพี่น้อง นี่แหละครับ ป่นใส่น้ำปลาร้านำตัว น้ำต้มปลาร้านั่นนะ ที่ต้มกับปลาทูนั่น ใส่ลงไปครับ จัก 1 ทัพพีครับ ผงชูรสก็ 1 ช้อนโต๊ะครับพี่น้อง น้ำปลาร้าเติมลงไปอีก 1 ช้อนโต๊ะครับพี่น้อง นี่แหละครับ น้ำปลาอีกครับ 1 ช้อนโต๊ะครับพี่น้อง เอา ถ้าบ่พอหยังเฮาก็ซิมเบิ่งตัว ป่นอีสานบ้านเฮาเนาะ หมู่เฮาเฮ็ดป่นแซ่บอยู่แล้ว พ่อแม่พี่น้องเพิ่นพาเฮ็ด นั่นข้อยว่าแล้วว่าเติมพริกผงลงไปอีกนั่น ผู้เฮ็ดก็มักรสชาติแบบเผ็ดจักหน่อย จัดจ้านจักหน่อยครับ นี่หน้าตาจั่งซี้ครับพี่น้อง ป่นปลาทูแห้งครับพี่น้อง ตักใส่จานแล้ว มาเด้อพี่น้อง พายของเขามาครับ บัดนี้จ้ำป่นนำกันแซ่บๆ